สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรสิบหน่วยบนนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวสามสูตรนะครับ เน้นตัวชนนะครับเราจะนำทั้งสามสูตรมาจับตัวที่ชนกันนะครับมาเป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับ อย่างงวดล่าสุดนะครับ สูตรของเราคำนวณได้ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สาม ห้าสูตรที่สามได้แปด เก้า หนึ่ง สองนะครับเราจับชนกันสามสูตรนะครับเป็นสี่ตัวเลขเด่นนี้นะครับหนึ่ง สอง ห้า แปดนะครับ ผลรางวัลออกเก้า ศูนย์ ห้านะครับ ก็เข้าที่เลขห้านะครับ ก็ถือว่ายังเดินต่อนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่ชนแล้วมานะครับ เราไม่ได้เน้นสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ เน้นตัวที่ชนกันในช่องนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูในงวดที่ยี่สิบเก้ากันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรก็เป็นสูตรเก่านะครับสูตรที่หนึ่งครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับบวกห้าคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วขยายเพิ่มไปทีละหนึ่งอีกสามตำแหน่งนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสาม เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าคงที่เป็นยี่สิบห้านะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปดนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สองนะครับเราใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับแล้วบวกด้วยสามคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามและบวกเพิ่มไปอีกสองนะครับเป็นเด่นตัวที่สี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามคงที่นะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกอีกสองเป็นสองนะครับ สิบหน่วยบนสูตรที่สองนะครับได้แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับ มาดูสูตรที่สามกันนะครับเราจะไปไวกันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ สูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนสองครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วบวกด้วยสี่คงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งไปเด่นตัวที่สองแล้วบวกเพิ่มไปอีกสองไปเด่นตัวที่สามและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่สี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สูตรที่สามเราได้เก้าศูนย์สองสามนะครับ นำทั้งสามสูตรมาใส่ในตารางนะครับ หมดบรรทัดพอดีนะครับต่อเขียนข้างล่างเลยนะครับ วันที่ยี่สิบเก้า สูตรที่หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่สองแปดเก้า ศูนย์สอง สูตรที่สาม เก้าศูนย์สองสาม สำหรับสูตรนี้นะครับหลุดไปเข้าหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วนะครับ วันนี้สูตรที่สองมาหลักหน่วยนะครับ ยังไม่หลุดนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สามขออภัยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับกลับมาเข้าหลักหน่วยอีกครั้งนะครับหลังจากที่หลุดไปหลักร้อยหนึ่งงวดนะครับ ตัวที่ชนกันนะครับก็จะมี แปดสองครั้งแปดแปด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สองสองนะครับ ตัวที่ชนกันมากที่สุดคือแปดเก้าศูนย์สองนะครับ นี่นะครับสี่ตัวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์สอง คือสูตรที่สองนี้นะครับ เน้นมาสิบหน่วยบนนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ นี่นะครับก็จะได้เลขเด่นสิบหน่วยบนคือแปดเก้าศูนย์สองนะครับ แล้วเราก็ มาคำนวณแต้มสองตัวบนกันนะครับ แต้มสองตัวบนสำหรับงวดนี้นะครับจะปรับสูตรหน่อยหนึ่งนะครับแต่ใช้สูตรเก่านะครับแต่ปรับการบวก เลขครับ เพื่อให้สูตรได้เดินต่อนะครับ เพื่อนๆจะใช้สูตรเก่าก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลองปรับสูตร วิธีคิดนะครับสูตรที่หนึ่ง เราใช้หลักแสนบวกกันเก้าครั้งนะครับ ระบุได้หลักหมื่นสี่ครั้ง บวกได้หลักสิบบนสองครั้งบวกได้หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง และบวกได้หลัก ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งบวกได้หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกที่สองคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มอีกสามนะครับเป็นเด่นตัวที่สองแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่สามบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่และบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หกและบวกอีกหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่เจ็ด ศูนย์บวกกันเก้าครั้งได้ศูนย์นะครับหกสี่ยี่สิบสี่ใช้สี่ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สองบวกกันสี่ครั้งได้แปดนะครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสาม เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองคงที่นะครับเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้ศูนย์นะครับแล้วก็บวกทีละหนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรที่หนึ่งก็จะได้แต้มเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้ หลักแสนบวกกันสิบครั้งนะครับระบุด้วยหลัก ขออภัยนะครับระบุด้วยหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างสามครั้งนะครับหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับและหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง และหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับ หนึ่งครั้งและบวกที่สองคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่สามและบวกเพิ่มไปอีกสองนะครับเป็นเด่นตัวที่สี่บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หกและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นเด่นตัวที่เจ็ดนะครับ ขออภัยนะครับภาพอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ซูมให้เห็น นะครับว่าเลขบวกนะครับ นี่ครับสองหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สองสาม หนึ่ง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 นะครับ ได้แล้วก็มาคำนวณพร้อมกันนะครับศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองคงที่นะครับเป็นยี่สิบสามได้สามนะครับสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเราได้แต้มสาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็มาหาตัวชนกันนะครับ อันนี้เป็นการปรับสูตรนะครับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากปรับก็ใช้สูตรเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้แก้เลขนะครับแต่เป็นการปรับนะครับงวดที่แล้วหลุดหนึ่งสูตรนะครับเข้าแค่สูตรเดียวนะครับคือสูตรที่สอง เดี๋ยวเราจะขึ้นแผนภาพให้ดูนะครับว่าปรับแล้วมันจะเดิน ดีนะครับ เลขที่ชนกันก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง เลขสามเลขสี่ ชนกันแค่สี่ตัวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับ แล้วก็เลขเด่นของเรานะครับ แปดเก้าศูนย์สองนะครับ ทำแบบเดิมนะครับได้แต้มเด่นแล้วก็นำเลขเด่นมาจับกับแต้มนะครับ แปดบวกอะไรได้สิบนะครับแปดบวกสอง แปดบวกอะไรได้หนึ่ง แปดบวกสาม แปดบวกอะไรได้สามนะครับแปดบวกห้า แปดบวกอะไรได้สี่นะครับแปดบวกหก เก้าบวกอะไรได้ศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับเก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองแปด สองเก้า สองหนึ่งโอ้ยขออภัยครับสองหนึ่ง แล้วก็สองสองนะครับ ก็จะเหลือไม่กี่ชุดนะครับ ที่น่าสนใจก็จะมี แปดสองนะครับ แปดสาม เก้าสอง เก้าสี่ นี่นะครับก็จะมีประมาณเจ็ดตัวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ แต่จะมาหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเลขเด่นบนสามตัวของเราระยะยาวนะครับคือสอง สาม สี่นะครับ แล้วก็มี สี่ ห้า หกนะครับ ขออภัยนะครับมีสาม สี่ ห้านะครับไม่ สาม สี่ ห้าอีกสูตรนะครับที่เดินดีนะครับ ก็ถ้าแต้มสองตัวบนเดินต่อนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ พอเลขเด่นสี่ตัวสามสูตรของเราก็ยังไม่หลุดนะครับชนกันแล้วมาทุกงวดนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ ใดๆนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับสูตรหวยที่เรานำเสนอให้นะครับ สูตรการคำนวณไม่มีใครทราบนะครับว่าสูตรไหนจะเดินต่อนะครับ เราใช้โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจนะครับ ชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ